เที่ยง 35 นาทีค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้จะมารอขบวน 279 รถดีเซลรางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก เห็นว่าวันนี้มีพ่วงตู้เพิ่มด้วย เข้ามาแล้วค่ะ ขบวนนี้ไปด่านพรมแดนบ้านคลองลึก วันนี้เข้ามาเทียบในชานชาลาที่ 8 ก็จะเป็นอีกขบวนหนึ่งที่ผู้คนนิยมมากทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติ เพราะว่าสามารถข้ามไปชายแดนฝั่งโน้นได้ หาตู้ค่ะ ขบวนธรรมดาที่ 279 จะออกจากสถานีกรุงเทพบ่ายโมง 5 นาที ก็เลยจะไม่ได้รอส่งทุกวันเลย เพราะว่าตรงกับเวลาที่ทำงานพอดี
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาเลขที่ 211 กรุงเทพปลายทางสถานี
ตอนนี้ก็
เพื่อขบวนธรรมดาที่ 279
ผู้โดยสารกำลังทยอยขึ้นขบวนรถ
มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรุณานำกลับมาสู่ขบวนรถได้ในชานชาลาที่ 7 ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers who traveling by the ordinary train train number 211 from Bangkok to Sathani
จอดเทียบกันเลยระหว่างชาน
will
7 ชาน 8
at 8 จอดเทียบขบวนในชานชาลาที่ 8 ขอบคุณค่ะ Attention please.
แดดไม่ออกแต่อบอ้าวมาก เหลือเวลาราว 5 นาที ขบวนธรรมดาที่ 211 จะออกจากสถานีกรุงเทพ คงได้รอส่งแค่ขบวนนี้ ส่วน 279 ก็ไม่ได้ส่งตามเคย ตอนนี้ฟ้าคะนองมาก พายุเข้า ช่วงนี้พายุเข้าก็ดูแลสุขภาพค่ะ
โปรดทราบ
หน้าโรงรถจักรอัลสตอมจอดเต็มเลย เดี๋ยวมารอส่ง 211 ด้วยกัน เปิดหวีดลั่นยาวๆ เป็นหัวดีเซลที่แรงมากค่ะ แล้วก็ในตระกูล อัลสตอม ก็100กว่าคัน อีกครั้ง ถ้าเป็นตระกูลอัลสตอมก็จะมาจากฝรั่งเศส แต่ก็มีบางรุ่นที่ฝรั่งเศสและเยอรมันร่วมมือกันคู่ค้า แล้วรถไฟแห่งประเทศไทยก็นำเข้า น่ารักมาก เจ้าหน้าที่ยกนิ้วให้ด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับการเดินทางด้วยรถไฟแห่งประเทศไทย สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ